ก่อนที่จะเข้าไปดูวิธีการทำอาหารของผมนะครับ ช่วยกดติดตาม ขอคนละหนึ่งแชร์ คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ เมนูวันนี้นะครับ จะมาทำอกไก่ผัดกะเพราใส่ขิง ดีวันนี้อยากจะทานขิงด้วยก็เลยเอามาผัดใส่ขิง ผัดกะเพราด้วยใส่ขิงด้วยโอเคใส่น้ำเปล่าก่อน พอน้ำเดือดแล้วผมก็จะใส่พริกกระเทียมลงไป พอกลิ่นหอมแล้วก็จะใส่อกไก่ลงไปผัดนะครับ พอสุกแล้วผมจะใส่เห็ดหอมสดลงไป เห็ดหอมก็ถือเป็นพืชที่มีโปรตีนนะครับ ถ้าคนลดน้ำหนักต้องเน้นโปรตีนนิดนึง แล้วก็ใส่น้ำมันหอยลงไป แล้วก็ใส่ซอสฝาเขียว แล้วผมก็จะใส่ขิงซอยเล็กๆนะครับ ขิงซอย สุดท้ายก็จะใส่ใบกะเพราลงไป เรียบร้อยละ ปิดแก๊ส ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ อกไก่ผัดกะเพราใส่ขิง ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยนะครับช่วยกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ